หลายๆคนขยี้ตาแรงสวยมากล่าสุดพร้อมกลับเข้าวงการ เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นหลายๆคนต้องขยี้ตาเลยเพราะต้องบอกว่าล่าสุด เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดกุญแจซอน ป่านทอทอง สวยจำแทบไม่ได้ พร้อมกลับเข้าวงการอีกครั้ง ต้องบอกว่าถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอน ป่านทอทอง บุญทองนางเอกสาวลูกของนักแสดงดัง หนึ่งนึกคิดบุญทองได้หนีออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึง เก้า เดือน โดยในเวลาต่อมากุญแจซอนได้สร้างครอบครัวกับสามี กัปตันนัท น้องเทคออฟ น้องรันเวย์ น้องเบิร์ดเดย์ ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุด กุญแจซอนป่านทอทองสวยจำแทบไม่ได้ พร้อมกลับเข้าวงการอีกครั้ง โดยงานนี้กุญแจซอนป่านทอทองก็ได้โพสต์ระบุข้อความเป็นอีโมจิหัวใจ งานนี้เธอนั้นจะสวยมากจริงๆ